ซื้อหลายยี่ห้อไปเลย Microsoft ไปซื้อยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือธุรกิจทางด้าน IT มันกำลังจะเปลี่ยนไปเพราะว่าซอฟต์แวร์ราคามันจะถูกลง นะครับรายได้จากค่าซอฟต์แวร์มันจะมาจากค่าบริการมากขึ้นนะครับจากนี้ไปในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นบริษัทต่างๆก็จะเน้นบริการมากขึ้นแต่การจะเน้นบริการมากขึ้นและในทางกลับกันคือซอฟต์แวร์มันจะราคาถูกลงเพราะฉะนั้นบริษัทต่างๆก็จะต้องเล่นในการฮุบเหยื่อก้อนใหญ่ๆเอาไว้หน่อยนะฮะครองตลาดใหญ่ๆไว้ในมือเยอะๆหน่อยตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันนะฮะ เพราะฉะนั้น เราจะใช้ชีวิตอยู่กับเทคโนโลยีเนี่ยเราต้องสามารถที่จะตัดสินได้นะครับ judge ได้ว่าเทคโนโลยีอะไรที่มันเหมาะสมและคุ้มค่า นะฮะสิ่งที่เราจะเสียเงินไปเนี่ยมันคุ้มจริงๆหรือเปล่านะครับ หรือสิ่งที่คุณจะหยิบจับมาใช้ในงาน นะฮะ ในการทำโปรเจกต์ส่งอาจารย์ ในการทำงานส่งลูกค้าอย่างเงี้ยนะครับ หรือในการทำวิจัยนะฮะ เริ่มมาดู การ์ตูนแล้วผมก็ว่าการ์ตูนง่ายๆ ทุกวันนี้เรามีนักไอทีไทยประเภทอย่างเงี้ยมันหน้าเหมือนผีนะครับแบบไม่ค่อยมีจิตวิญญาณอยู่ในตัวเองเท่าไหร่ล่องลอยไป นะฮะ บริษัทไหนเงินเยอะก็ลอยไปเข้าบริษัทนั้นนะครับเหมือนศาลนะฮะศาลไหนอาหารวางอยู่หน้าศาลเยอะก็ผีก็ลอยเข้าไปหาเยอะหน่อย นะเรามีโปรแกรมเมอร์เรามี SA นะครับเรามีพวก project manager เหมือนผีไร้ศาลนะ ศาลไหนเงินเยอะก็ออกแล้วก็ไปอยู่ศาลนั้นนะครับ ศาลไหนเงินน้อยก็ออกพูดผิดนะศาลไหนเงินน้อยก็ออกอาหารน้อยก็ออกไปอยู่ศาลใหม่มันมีเงินเยอะมีอาหารข้าวปลาดีสวัสดิการดี นะครับเราจะเจอนักไอทีไทยในปัจจุบันตั้งแต่สไลด์นี้ไปอาจจะมีคำแรงๆอยู่บ้างนะฟังหูไว้หูนะครับเปิดใจนิดนึง สังคมไทยทุกวันนี้เรามีบุคลากรนะสะกดผิดนิดนึง <laughs> สังคมไทยสังคมไอทีทุกวันนี้เรามีบุคลากรไร้ความสามารถเกลื่อนไปหมดนะครับ อาจจะตรงและแรงเนี่ยเพราะว่าผมไปสอนตามบริษัทซอฟต์แวร์อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับผมสอนหนังสือมา8ปีเจอบริษัทซอฟต์แวร์อยู่เยอะแยะไปทำงานแต่ก่อนก็ไปทำโปรเจกต์ไปทำอะไรเยอะทำ consult นะครับ บางทีก็ตกใจเหมือนกันกับตัวเองว่าเฮ้ยบริษัทใหญ่ขนาดนี้มีพนักงานเป็นร้อยเป็นพันคนทำไมทำงานกันไม่ได้เรื่องเลยทำไมพนักงานถึงได้คุณภาพขนาดนี้ นะครับไอ้นั่นก็คือแบบเห็นแล้วตกใจว่านักไอทีทำไมทุกวันนี้มันเป็นแบบนี้นะฮะ คือแต่หลายๆคนก็จะมีโปรไฟล์ที่ดูดีสอบ Certify นั่น Certify นี่ได้นะครับใช้ framework นั้นก็เป็นใช้ framework นี้ก็ได้ใช้ภาษานู้นก็เป็นรู้จักภาษานี้รู้จักภาษานั้นเทคโนโลยีนู้นรู้เทคโนโลยีนี้รู้ เทคโนโลยีนั้นเข้าใจ อะไรเงี้ย นะฮะ แต่ถามว่าเข้าใจทฤษฎีไหมเงียบหมดเลยไม่มีใครตอบได้สักคนเลย นะฮะ เอายิ่งแรงอีกแล้วคุณภาพนักไอทีไทยคือในความรู้สึกผมเอาจากใจเลยห่วยลงทุกทีทุกที นะครับเพราะว่าอะไร ก็อย่างที่พูดถึง เราโมแต่ไปตามก้นฝรั่งมากจนเกินไปนะครับแล้วเราก็ในบ้านเราเราจะมีพวกนักวิชาการขายฝันนักวิชาการบนหอคอยงาช้างที่เขาเรียกกันคือพวกที่ไม่รู้ว่าที่นี่ประเทศไทยที่นี่ไม่ใช่อเมริกา ที่นี่ไม่ใช่ญี่ปุ่นที่นี่ไม่ใช่ยุโรปสวีเดนฟินแลนด์ที่ network มันเร็วนะครับที่นี่ประเทศไทย ทุกคนเป็นนักศึกษาอยู่เนี่ยผมอาจจะพูดกระแทกกระทันนิดนึงนะเรียกว่ากระตุ้นแล้วกัน นะครับ คือสังคมไทยมันเป็นสังคมที่คนไม่รักการศึกษา นะที่นี่มันไม่ใช่อเมริกาที่คนรักการศึกษาที่นี่มันไม่ใช่อินเดียที่มันแข่งกันที่นี่ไม่ใช่เวียดนามเวียดนามมันแข่งกันเรียนแข่งกันทำงานแข่งกันสอบ นะครับญี่ปุ่นก็เหมือนกันแข่งกันเรียนแข่งกันทำงานแข่งกันสอบนะฮะ แต่ประเทศไทยมันจะมีอะไรอีกหลายหลายอย่างแต่ไม่ใช่ว่ามีแต่ข้อเสียข้อดีมันก็มีเยอะ นะครับ คุณภาพนักไอทีไทยทำไมถึงห่วยห่วยยังไงนะครับจริงๆก็คิดอยู่นานเหมือนกันนะครับตอนแรกไม่อยากใช้คำนี้มันอาจจะดูแรงไปนะครับแต่ใช้คำแรงๆดีกว่าจะได้เป็นสะกิดใจ นะฮะ คือนักไอทีไทยทุกวันนี้ที่ต่างประเทศที่นักลงทุนเขามองเข้ามาเนี่ยคือเราไม่รักการศึกษา นะครับภาษาอังกฤษเราก็ไม่ดี นะครับ แล้วก็ ความตรงต่อเวลานะวินัยไอ้ตะกี้ผมไม่ได้ว่านะใครมาสายไม่เป็นไรนะเพราะผมเองก็เกือบสายนะตอนมานะ <laughs> กะไว้แล้วเหมือนกันว่าผมอาจจะต้องสายก็ได้โชคดีรถบนทางด่วนวิ่งมาไม่ติดมาติดในซอยแถวนี้เท่านั้นเอง <laughs> นะฮะ คือไม่รักการศึกษานะครับไม่มีวินัยไม่ตรงต่อเวลานะครับภาษาอังกฤษไม่ดีนะครับ คือหนักไม่เอาแต่เบาสู้นะฮะ อะไรหลายๆอย่างคือการลงทุนมันก็เทไปอินเดียแต่อินเดียตอนนี้เริ่มมีปัญหาแล้วนะครับเริ่มมีปัญหาแล้วอินเดียเนี่ยคืออินเดียมันจะเป็นประเภทแบบรักการเรียนแต่ประเภทแบบนามบัตรนี่มีคุณไปเจอพวกนักไอทีอินเดียนะนามบัตรนี่จะมีใบ cert เต็มไปหมดเลย cert นั้น cert นี้อะไรก็ไม่รู้หาชื่อมันบนนามบัตรแทบจะไม่เจอเจอชื่อใบ cert เต็มไปหมดเลยนะฮะแต่อินเดียมันจะมีประเภทหนึ่งคือประเภทรู้เยอะแต่ทำงานไม่เป็นตอนนี้สังคมตลาดเขาเริ่มรู้แล้วไอ้พวกนี้มันขยันเรียนมันขยันสอบแต่มันทำงานไม่ค่อยเป็น นะครับตลาดก็เทไปไหนดีเอาเทไปเวียดนามแต่เวียดนามมันก็เล็กสังคมมันยังแบบยังโบราณอยู่หน่อยนึงนะครับวัฒนธรรมอาหารการกิน infrastructure อะไรยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่เวียดนามจะได้ในแง่ของเรื่องคน ค่าแรงถูกมาก พม่าถ้าพม่ามันไม่มีปัญหาเรื่องการเมืองเนี่ยไอทีมันก็จะเทไปพม่าตั้งแต่ประมาณ10 ปีที่แล้วแล้วนะครับถ้าเกิดคุณตามข่าวหน่อยไอ้เรื่อง telecom เรื่อง ดาวเทียมเรื่องอะไรนะมันไปกันแล้วมันไปย้ายฐานก็มาอยู่พม่าบริษัทไอทีไทยย้ายไปอยู่พม่ากันเยอะแล้วแต่มันดันมีปัญหาเรื่องการเมืองเข้ามาการเมืองบ้านเราการเมืองพม่าด้วยคนมันก็เลยไม่ไปพม่าพอดีไอ้เวียดนามมันบูมขึ้นมาพอดีนะการลงทุนมันก็ไปเวียดนามกันนะครับแต่ตอนนี้มันไม่ไปไหนแล้วมันแห่ไปจีนกันหมดเลย นะเพราะจีนมันยิ่งกว่าเวียดนามยิ่งกว่าอินเดียนะครับ ยิ่งกว่าพม่าหนึ่งถูก สองคนมันรักการศึกษาคนมันแข่งกันคือ อย่าไปเรียกว่ารักการศึกษาดีกว่าแต่คนเขาแข่งขันกัน พอแข่งขันกันเลยมันก็เลยต้องแข่งกันเรียนแข่งกันสอบแข่งกันทำงานนะครับ แต่จีนก็ไม่ใช่ว่ามีข้อดีทุกอย่างมันก็มีข้อเสียอยู่บ้างนะครับ ก็ฝากไว้นะครับแต่ห่วยยังไง <laughs> เดี๋ยวมาขยายความอีกทีหนึ่ง อยากจะสะกิดไว้นะครับคือเราอย่าจบออกไปทำงานแล้วเป็นนักไอทีอย่างที่ผมว่า นะครับเราเป็นนักไอทีที่มันมีคุณภาพดีกว่านักไอทีที่มันแบบ ตัวจริงอ่ะจบออกไปแล้วเป็นตัวจริงนะครับเพราะว่า ธีมของผมเนี่ยคือคิดนอกกรอบมาเป็นนักไอทีอย่างมีคุณค่าเนี่ยคือเราจะต้องเป็นตัวจริง นะครับไม่ให้ตัวปลอมจบออกไปโอ้ฉันเกรดเฉลี่ยดีจบมหาวิทยาลัยดีได้ทำงานบริษัทดีสอบ certify ดังๆดีๆได้แต่ทำงานไม่เป็นซะอย่างนั้น มันก็ไม่ดีคือเดี๋ยวนี้เรามีพวกนักไอทีตัวปลอมเยอะแยะนะครับที่ เอาเข้าจริงๆเจอ practical problem แล้วแก้ไขปัญหาไม่ได้อย่างเงี้ย นะฮะ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เรามีนักไอทีไทยมากมายที่เงินเดือนเกินความสามารถผมเจอเด็กๆน้องๆบางคนเงินเดือน 5-6 หมื่นบาท นะครับอายุ20กว่าๆ25 26 27อย่างเงี้ยนะครับแล้วบางคนเราก็เหมือนประมาณว่าเห็นมาแต่อ้อนแต่ออด <laughs> เห็นมาตั้งแต่มันยังจบแล้วก็รู้ว่ามันเป็นยังไงนะคือแบบขอใช้สำนวนแบบหนังผีหน่อยนะคือผีมองเห็นผีนะ คือขอโทษนะคือมึงจะไปหลอกใครก็ไปหลอกไปนะแต่หลอกกูไม่ได้ นะฮะ นะครับคือไอเราก็ทำงานด้านนี้อยู่ไอเราก็โตมาตั้งแต่สายโปรแกรมเมอร์สายอะไรมามันก็ผ่านอะไรมาไอเรื่องไม่ดีไม่ดีผมก็เคยทำเคยผ่านมาบ้างเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าเป็นคนดีมาตลอดทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีคนที่เงินเดือนเกินความสามารถเยอะแยะบางทีเรามองไปที่สังคมอื่นเนี่ยคนที่เขาเป็น graphic designer โหแบบจบศิลปกรรมจุฬาแบบฝีมือ graphic design แบบสุดยอดเลยเงินเดือน 18,000 อย่างเงี้ย แล้วไปเจอกับไอ้คนที่แบบจบคอมพิวเตอร์เขียน Java ได้เขียน .NET ได้เงินเดือน 25,000 ทั้งๆที่ก็ทำงานไม่ค่อยจะได้เรื่องสักเท่าไหร่แต่คนที่จบ graphic design จุฬาโหมันกราฟิกมันสุดยอดแล้วเขาเน้นมาทางนั้นแล้วเขา หรือบางทีไปดูคนที่ทำงานธรรมดานะครับ แบกหาม <laughs> อะไรก็ว่าไปในหลายๆงานหลายๆประเภทที่เงินเดือนเขาไม่สูงอย่างเช่นผมยกตัวอย่างคนที่ทำงานในหน่วยงานราชการผมบางทีไปบรรยายในหน่วยงานราชการไปสอนในหน่วยงานราชการเงินเดือนเขาไม่เยอะ นะครับ หลายคนจะเข้าใจผิดว่าไอ้คนในที่ทำงานราชการเนี่ยคงไม่ค่อยเก่งมั้งถึงไปอยู่ราชการเงินเดือนน้อยๆแต่หน่วยงานราชการบางกระทรวงบางแห่งเนี่ยผมไปเจอคนแบบเก่งๆสุดยอดไปเจอบางคนนะแบบพิการด้วยแล้วทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการแล้วก็อายุแบบแก่มากแล้วอะ เดินมาคุยกับผมเรื่องอะไรเรื่องเว็บ 3.0 เรื่อง ontology เรื่อง semantic web ผมก็เฮ้ยอะไรนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอจูนก่อน <laughs> นะแล้วเขารู้เรื่องพวกอย่างนี้เยอะแยะมากเลยนะครับ แต่เขาเงินเดือนไม่เยอะแต่เรามีความรู้สึกว่าเหมือนแบบ เรารู้สึกดีกับเขาอะแต่บางทีพอมาเจอไอ้คนรุ่นใหม่ที่แบบเงินเดือนสูงมากแต่ทำงานไม่ได้เรื่องเนี่ยบางทีเราก็รู้สึกไม่ค่อยดี นะฮะ หรือว่านักไอทีไทยทุกวันนี้คือหนักไม่เอาแต่เบาสู้ทุกวันนี้ในสังคมเขาเป็นที่โจทย์ขันกันแล้วคือไม่ใช่แค่นักไอทีจริงๆเป็นคนไทยเลย นะครับ ในสายอาชีพอื่นก็เป็นนะครับคือเป็น new generation ของคนไทยเลยนะคือเรามีสิ่งอำนวยความสะดวกมามากมายนะครับเราหลายๆอย่างเราคิดว่าเราหาได้ง่ายมากขึ้นเนี่ยนะครับคือมันทำให้เราขยันน้อยลงนะเด็กรุ่นใหม่เรา